โอเคนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมาหลายเดือน วันนี้ผมจะกลับมาลงคลิปแล้วล่ะ โอเคนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวคีย์บอร์ดแบรนด์ skyloong ที่เป็นคีย์บอร์ด mechanical หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค สเปคจะมีอะไรบ้างเราไปดูนะฮะ โอเค สเปคจะเป็น Ak หกสิบเอ็ด สวิตช์ Gateron Yellow เคส มีความโปร่งใส มีแสงทะลุออกมาได้นะครับ แล้วก็ keycap เป็นพุดดิ้งนะครับ โอเคนะครับ keycap พุดดิ้งจะมีลักษณะจะเป็นครึ่งหนึ่งเป็นสีทึบครึ่งหนึ่งเป็นสีใสนะครับ ที่มันจะมีแสงทะลุออกมาได้แบบนี้นะครับ โอเค ภายในกล่องมันจะมีของแถมแค่ตัวดึง keycap และสวิตช์นะครับ จะไม่มี keycap สีดำนะครับ เพราะว่า keycap สีดำผมเอามาจากคีย์บอร์ดตัวเก่านะครับ อันนี้จะเป็นที่ดึงสวิตช์นะครับ กับ keycap แล้วอันนี้จะเป็นสวิตช์เขาแถมมาให้สองตัวนะครับ โอเค ลักษณะของคีย์บอร์ดคือมันจะเป็นเคสใสอย่างที่ผมบอก มันจะมีแสงทะลุออกมาได้เนาะ แล้วก็สายจะเป็นสายถักนะครับ คุณภาพดีอยู่ ถึงจะไม่อินมาจากไชน่าก็เถอะนะ เอาจริงโอเค นี่ผมจะลองดึง keycap ให้ดูเนาะ มันใช้ยังไง อันนี้นะครับ แล้วก็ดึงสามารถดึงสวิตช์ได้ ผมลืมบอกไปว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นรุ่น Hot Swap ที่สามารถเปลี่ยนสวิตช์ตัวอื่นได้นะ สามารถ ไม่ไม่โฟกัส สามารถเอาสวิตช์ตัวนี้มาใส่ได้ หรือสวิตช์รุ่นอื่นแบรนด์อื่นมาใส่ก็ได้นะครับ ส่วนที่ใส่สวิตช์จะเป็นห้า pin เนาะ สามารถเอาขาห้า pin มาใส่ร่วมกันได้เนาะ สาม pin ก็มาใส่ร่วมกันได้นะ โอเค ผมจะลองเอาตัวนี้มาใส่ดูนะ พยายามเล็งให้มันพอดีแล้วก็ค่อยๆเสียบลงไป ไม่งั้นขาสวิตช์จะงอได้นะครับ น่าจะลงละ อ่า นี่ไงลงละ ประมาณนี้ครับ อ่า เช็คว่ามันติด โอเค อย่างนี้ก็คือติดเนาะ นี่ครับ เพิ่มแสง ใส่ keycap กลับไปที่เดิม อ่ะ ส่วนคีย์บอร์ดตัวนี้จะมีระบบปฏิบัติการสองเวอร์ชันนะครับ คือของ Windows และของ Mac สามารถใช้กับของ Mac ได้ด้วยนะ โอเค ทีนี้เราจะลองไปฟังเสียงของสวิตช์ดูกัน ผม loop ไว้สองตัวแล้วนะครับ คือตัว M กับตัวลูกศรนะ ผม loop ไว้แค่สองตัว ลองไปฟังดูนะครับ โอเค ส่วนที่เหลือนี่ไม่ได้ loop นะครับ โอเค เข้าสู่ในโหมดของไฟนะครับ ไฟจะมีหลายรูปแบบมากเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นไฟวิ่งวนเนาะ วิ่งวนไป อันนี้ก็คือเลื่อนไปด้านซ้ายนะครับ โอเค แล้วก็มีไฟ flick สีเขียวเนาะ ว่าตรงไหนเป็นอันนี้มั่ง ส่วนอันนี้ก็เป็นระบบของไฟที่จะ loop โอเค อันนี้เป็นไฟวิ่งบนน้ำเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นไฟที่สามารถตามระบบเสียงได้เนาะ มันมีตัวจับเสียงอยู่ อ่ะ อันนี้มาจากด้านข้าง โอเค อันนี้มาจากจับเสียงมาจากตรงกลางเนาะ มันจะกระจายออกมาจากตรงกลาง โอเค นี่สามารถเปิดปิดสีได้ เปลี่ยนสีได้ แล้วก็สามารถ stop สีได้ด้วย stop ให้มันหยุดแบบนี้นะครับ โอเค ปรับเป็นแบบเก่าก่อน สามารถเพิ่มความเร็วได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถลดความเร็วได้ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนี้ก็สามารถใช้ได้ปกติเลยครับ คือกดฟังก์ชันเลขหนึ่งเลขสองเลขสามจะเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม นะครับ โอเค วันนี้ก็รีบไปไหน ไปละ โอเค จริงๆก็ไม่รีบเท่าไหร่นะ ผมจะมารีวิว feel ที่ผมใช้คีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน คีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมใช้มานี่ผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะ แต่ยังไม่ค่อยชินกับสวิตช์ที่เป็น linear เนาะ ที่มันกดไปทีเดียว ปกติผมใช้แค่ blue switch ไง มันก็จะแบบมี มี feel บาง บางครั้งที่แบบกดไปแล้วแต่มันกดไม่ถึง ปุ่มมันก็เลยไม่ทำงานอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนใครที่ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ